ยินดีต้อนรับทุกท่าน สู่ถนนแห่งการเรียนรู้ รั้วน้ำเงินชมพู โรงเรียนวิไลเกียรติอุปถัมภ์เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดกลาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาแพร่ ตั้งอยู่เลขที่ ห้าศูนย์ห้า หมู่ที่ เจ็ด ตำบลเด่นชัย อำเภอเด่นชัย จังหวัดแพร่ บนพื้นฐานแห่งการเรียนรู้ที่มุ่งหวังให้ผู้เรียนได้เรียนอย่างมีความสุข เป็นเวลามากกว่าครึ่งศตวรรษ ที่โรงเรียนได้ถือกำเนิดจากจุดเริ่มต้นของการสนับสนุนของคุณพ่อเกียรติ คุณแม่วิไลตันจันพงศ์ที่ได้บริจาคที่ดินจำนวน สี่สิบห้า ไร่ สามสิบ ตารางวา ให้แก่กรมสามัญศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ เพื่อจัดตั้งโรงเรียนมัธยมศึกษาประจำอำเภอเด่นชัย โดยมีวัตถุประสงค์สำคัญคือ ให้มีโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนของชุมชนโดยแท้ โดยได้ประกาศจัดตั้งโรงเรียนเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด โดยให้ชื่อตามผู้บริจาคที่ดินให้โรงเรียนว่า วิไลเกียรติอุปถัมภ์ และกำหนดให้วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนของทุกปีเป็นวันคล้ายวันเกิดของโรงเรียน สัญลักษณ์ของโรงเรียน ดอกกุหลาบ หมายถึงความสุภาพอ่อนโยน มีสติปัญญาเฉียบแหลม เหมือนหนามกุหลาบ การส่งเสริมให้นักเรียนมีความรู้ ดังปรัชญาของโรงเรียน นัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่าง เสมอด้วยปัญญาไม่มี สีประจำโรงเรียน น้ำเงินชมพู คติพจน์ เป็นนักเรียนโรงเรียนวิไลเกียรติ ต้องรักษาเกียรติให้วิไล วิสัยทัศน์ โรงเรียนแห่งการเรียนรู้คู่คุณธรรมตามมาตรฐานสากล อัตลักษณ์ นักเรียนดีมีจิตสาธารณะ เอกลักษณ์ โรงเรียนเสมอภาคทางการศึกษา ปัจจุบันมีนางแสงเดือนคำมา ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา นายกฤตภาสธนไกรโกศล และนางสาวสุพิญญางามพริ้ง ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา นายสุทธิเกียรติเพิ่มขึ้น ผู้ช่วยผู้อำนวยการกลุ่มบริหารวิชาการ นางวารุณีอรุณ ผู้ช่วยผู้อำนวยการกลุ่มบริหารแผนงานและงบประมาณ นายอนันตศักดิ์ดาวแดน ผู้ช่วยผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคล นายจักราวุธเมืองมงคล ผู้ช่วยผู้อำนวยการกลุ่มบริหารทั่วไป คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานจำนวน สิบห้า ท่าน ที่มีบทบาทสำคัญในการพัฒนาสนับสนุนการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยนายสมศักดิ์เจริญคำ ดำรงตำแหน่งประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนวิไลเกียรติอุปถัมภ์ มีจำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวนทั้งสิ้น สี่สิบเก้า คน มีนักเรียนจำนวน เจ็ดร้อยสิบสอง คน ในจำนวนนี้รวมถึงจำนวนของนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเห็น ซึ่งทางโรงเรียนได้ดำเนินการจัดการศึกษาให้เด็กเรียนรวมกับเด็กปกติตามอัตลักษณ์ของโรงเรียน เสมอภาคทางการศึกษา เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก ห้องเรียนปกติจำนวน สิบแปด ห้อง ห้องเรียนพิเศษ Gifted Program จำนวน หก ห้อง โดยจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ฉบับปรับปรุง สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สร้างคนเก่งให้เป็นผู้ที่มีความสามารถหลากหลาย วิเคราะห์ความแตกต่างของผู้เรียน ชุมชน บริบทของโรงเรียน และแนวโน้มการเปลี่ยนแปลงของสังคมโลก นวัตกรรมขององค์กรในการดำเนินงานของโรงเรียน พัฒนาคุณภาพตามวิสัยทัศน์ พันธกิจ ส่งเสริมการพัฒนาให้ผู้เรียน มีความรู้ ความสามารถ มีทักษะตามศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยกิจกรรมต่างๆ แบบบูรณาการ เช่น การจัดกิจกรรมฐานความรู้บูรณาการ สิบสอง ฐาน กิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม กิจกรรมดนตรี กีฬา เป็นต้น มีการบริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพ ตามแนวทางการดำเนินงานของโรงเรียนมาตรฐานสากล มีการจัดรายวิชาที่สร้างองค์ความรู้ พัฒนาภาษา และการพัฒนาผู้เรียน ให้มีความรู้ ความสามารถ เทียบเคียงมาตรฐานสากล ซึ่งได้ดำเนินการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ครอบคลุมกลไกบริหารสถานศึกษา สี่ ด้าน เน้นการบริหารแบบมีส่วนร่วม และครอบคลุมการพัฒนาผู้เรียนในทุกมิติ โดยยึดหลักความเสมอภาคทางการศึกษาเป็นสำคัญ กว่าครึ่งศตวรรษ จากการบริหารงานแบบมีส่วนร่วม ส่งผลให้โรงเรียนวิไลเกียรติอุปถัมภ์ได้รับการสนับสนุนและความไว้วางใจจากผู้ปกครองและชุมชนด้วยดีเสมอมา ด้วยความเชื่อมั่นและศรัทธาจากผู้ปกครองในการบริหารจัดการศึกษาอย่างเป็นรูปธรรม มีผลงานเป็นที่ปรากฏ จึงส่งบุตรหลานเข้ามาเล่าเรียนอย่างต่อเนื่อง จากการทุ่มเทแรงกายแรงใจของบุคลากรทั้งโรงเรียน มีความรักความผูกพันที่ฝังลึกในจิตใจของลูกน้ำเงินชมพู ทั้งศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบัน โรงเรียนวิไลเกียรติอุปถัมภ์จึงเป็นสถาบันการศึกษาที่ทรงคุณค่า เป็นแหล่งเรียนรู้ที่มุ่งมั่นในการสร้างสรรค์ พัฒนาเยาวชนให้มีคุณภาพ สู่สังคม ชุมชน และประเทศชาติตลอดไป